감사합니다.
ขอบคุณนะครับ
오 늘 은 여러분이 단어 하나를 가지고 가야 되겠습니다.
วันนี้ ทุกคนต้องเอาหนึ่งคำออกไปนะครับ
제 개인적으로는 이 단어를 모를 때는 왜 교회 가야 되는지를 모르겠더라고요.
ส่วนตัวของผมนะครับผมไม่รู้เหตุผลเลยครับว่าทำไมผมต้องไปคริสตจักรก่อนที่จะรู้จักคำนี้
전도 왜 해야 되는데?
การประกาศทำไมถึงต้องทำหรอ
교 회 부흥시키기 위해서 하는가?
ทำเพื่อให้คริสตจักรเติบโตหรือเปล่า
아니 또 선교는 왜 나가지?
แล้วทำไมถึงต้องไปพันธกิจต่างประเทศด้วย
저는 몰랐 댔습니다.
ตอนนั้นผมไม่เข้าใจครับ
저 는 어릴 때부터 교회 다녔습니다.
เพราะตั้งแต่เด็กผมไปคริสตจักร
뭐 교회 가야 될 이유도 모르겠더라고요.
ผมไม่รู้ว่าทำไมต้องมาคริสตจักรครับ
근데 이 단어 알고부터
แต่
제게 응답 오기 시작했습니다.
ตั้งแต่ที่ผมรู้จักคำนี้คำตอบก็มาหาผมครับ
그 단어가 뭘까요?
คำนี้คืออะไรครับ
일단 들어가기 전에 그러면
ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อเรื่องนะครับ
역사 적인
เรา
확인부터 좀 해야 되겠어요.
ขอตรวจสอบในเนื้อหาทางประวัติศาสตร์กันก่อนนะครับ
왜
ทำไม
스탈린이라는 사람은 요
สตาลินนะครับ
2300만 명 죽 였어 요.
ถึงต้องฆ่าคน23ล้านคนครับ
왜 그랬을까요?
ทำไมถึงเขาต้องทำอย่างนั้นครับ
물론 정치적 이유가 있겠죠.
แน่นอนเขาต้องมีเหตุผลทาง
그렇다고 해서
การเมืองแน่นอนแต่ถ้าเป็นอย่างนั้น
여기 있는 이 사람을 싹 다 시체로 만들어 놔버리면 그 다음날 어떻게 됩니까?
ถ้า เราทำให้คนที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเป็นศพแล้วยังไงต่อครับ
히틀러
ฮิตเลอร์ครับ
1700만 명 죽였어요.
ฆ่าคน17ล้านคนครับ
유대인만 600 만 명 죽었어요.
ในนั้นมีชาวยิวเนี่ย6ล้านคนครับที่โดนฆ่าครับ
여러분 잘 아시다시피
อย่างที่ทุกท่านทราบที่กัมพูชา
캄보디 아의 Killing
Killing Field นะครับ
Field 알 잖아 요?
Killing Field สมรภูมิการฆ่าถูกไหมครับ
이 폴 포트라는 사람
มีคนชื่อพอลพจน์นะครับ
약 200 만 명 넘어 죽였어요.
พอลพจน์เนี่ยเขาเป็นผู้นำกัมพูชาครับเขาฆ่าคน2ล้านคนครับ
물론 이유는 있습니 다.
แน่นอน เหตุผลต้องมีครับ
그렇다고 해서 어떻 게 이런 일이 벌어집니까?
ถ้าเป็นอย่างนั้น แล้วทำไมเรื่องแบบนี้ถึงเกิดขึ้นครับ
당시 상황으로 좀 들어가 버 리면
ถ้าเราเข้าไปสู่เนื้อหาในตอนนั้น
예수 믿는 사람을
เขา
이단 누명 세웠어요.
จะใส่ร้ายนะครับใส่ความคนที่เชื่อพระเยซูว่าเป็นพวกเทียมเท็จลัทธิเทียมเท็จครับลัทธินอกรีต
지금은 세우든지 말든지인데 그때는 세우면
ตอนนี้จะใส่ความหรือไม่ใส่ก็ช่างมันแต่ตอนนั้นอ่ะมันถูกกำหนดเป็นกฎหมายครับว่าคนที่เชื่อพระเยซูเป็นลัทธิ
법으로 정 해버리기 때 문 에 못합니다. 민주 주의 시대 아니니까
นอกรีต
막 법으로 정해버리면 못해요.
แล้วก็สมัยนั้นไม่ใช่ระบบประชาธิปไตยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถูกกำหนดเป็นกฎหมายแล้วก็ทำอะไรไม่ได้แต่ถ้า
그 런데 다가 이 걸 만 약 계속할 경우
เราทำสิ่งนี้ต่อเนื่องเรื่อยๆเนี่ยก็จะถูกฆ่าครับถูกประหารชีวิต
사 형시켜요. 이런 무시무시한 시대가
แล้วยุคสมัยแบบนี้ที่น่ากลัวเนี่ยมันส่งต่อมาเรื่อยๆ
계속 전달 돼 왔단 말이 죠.
그런데
แต่
교회 안에 또
ในคริสต จักร
더보다 더 어려운 시험이 들었어요.
มีกฎทดสอบที่ยากลำบากกว่านี้เข้ามาครับ
여러분 아시다시피
อย่างที่ทุกท่านทราบ
아나니 아 삽비라 사건입니 다.
อานาเนียซัฟฟิลาเหตุการณ์ของอานาเนียกับซัฟฟิลาครับถูกไหมครับ
그 뒤에 걸 읽었습니다만 앞에 사 건이 있을 거 아니에요?
ก็คือเราอ่านเนื้อหาต่อจากนั้นแต่ก่อนหน้านั้นมันมีเหตุการณ์ครับ
아나니아 삽비라가 쉽게 말하면 헌금을 속이고 이러한 그런 사건이 벌어집니다.
พูดง่ายๆ อานาเนียกับซัฟฟิลาเนี่ยเขาบอกว่าจะถวายทรัพย์แต่เขาหลอกพระเจ้านั่นเอง
근 데 뭐 그까지는 좋은데 교회 안에 사건이 터진 겁니다.
แน่นอนตรงถึงตรงนั้นเนี่ยยังดีแต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ในคริสตจักรครับ
여러분 아시다시피 거짓말 하 다가
อย่างที่ทุกท่านทราบ
아나니아가 죽은 거예요.
อานาเนียโกหกแล้วก็ถูก ฆ่าให้ตายครับถูกไหมครับตายครับในคริสตจักร
그 교회에서. 근데 거짓말 누가 짰나면은
แต่
이제 부부가 같이 짰어요.
การโกหกใครเป็นคนคิดด้วยกันครับก็คือสามีภรรยาคิดด้วยกัน ถูกไหมครับ
본래 나쁘지 않을 때 그런 경우에 부부가 같이 이제 마음 합쳐가지고 짜가 이렇게 했는데
ก็คือพอเป็นอย่างนี้เนี่ย
부인도 죽어버려요.
สุดท้ายภรรยาของเขาก็ตายครับ เพราะพวกเขาร่วมหัวกันนะครับหลอก
안 그래도 좀 어려운데 이런 사건이 교회 안에 터진 겁 니다.
ก็คือตอนนั้นเป็น ยุคยากลำบากแต่ว่าในคริสตจักรมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
죽 어 장례식을 하니까 두 사람 데리고 이제 묘를 이렇게 세우고 장례식을 치렀단 말이에요.
พอเนี่ยสองคนเนี่ย ก็จัดพิธีศพให้กับสองคนนี้ที่ตายไปถูกไหมครับก็ตั้งหลุมศพ
교회 안에 말하자면 큰 시험이 들어고요.
แล้วในคริสตจักรก็เกิดการทดลองเนี่ยการทดสอบครั้งใหญ่เกิดขึ้นแต่
근 데 놀라운 일이 벌어진 거죠.
เกิดเรื่องน่าตกใจขึ้นหลังจากนั้นครับ
시험이 들 줄 알았는데 교회는 전 교인이 하나님을 경외하는 일이 벌어지고요.
ตอนแรกนึกว่าคนที่เป็นสมาชิกทั้งหมดจะถูกทดสอบแต่กลับกลายเป็นว่าสมาชิกทั้งหมดเนี่ยเกรงกลัวเคารพพระเจ้ามากกว่าเดิม
오 늘 사도의 손으 로 능력과 표적, 기사가 나타나고
แล้ว ก็เกิดหมายสำคัญอัศจรรย์มากมายท่ามกลางบรรดาอัครทูตครับผม
그 시 험 이후에
หลังจากการทดสอบครั้งนี้ถูกไหมครับ
그러 고는 병든 자가 막 고침을 받 고
แล้วก็เกิดการรักษาคนเจ็บป่วยแล้วก็เหล่าสมาชิกก็ลุกขึ้นครับลุกขึ้นออกไปประกาศ
막 성도들이 일어나기 시작한 거예요. 또 15절 16절에 보니까 병 든 자, 귀신 들린 자 이런 사람 막 낫는 역사가 일어난 거예요.
ในข้อที่ 15 16 บอกว่าอะไรครับ บรรดาคนที่เจ็บป่วยคนที่มีผีโสโครกได้รับการให้หายถูกไหมครับ
이 렇게 해서 큰 부흥운동을 일으키는 내용이 나왔습니다.
เป็นเนื้อหาที่ทำการเคลื่อนไหวการฟื้นฟูขนาดใหญ่ของคริสตจักรครับ
자, 이유가 뭘까요?
เหตุผลนั่นคืออะไรครับ
베드로가 이 아나니아 삽비라가 죽을 때 거기서 한 말이 나옵니다.
มันจะมีคำพูดที่ตอนที่อานาเนียกับซัฟฟิลาเนี่ยทำเนี่ยเปโตรพูดคำนี้ออกมาครับ
그게 5장 3절이에요.
อยู่ในกิจการบทที่5ข้อที่3ครับ บอกไว้ว่าอะไร
3절에 뭐라고 되어 있냐면
ในข้อที่3เขาบอกไว้ว่าอะไรเปโตรจึงถามว่า
베드로가 이르되 아나니아야
อานาเนีย
어찌하여 사탄이 네 마음에 가득하여 이랬습니다.
ทำไมซาตานจึงควบคุมใจของเจ้า ให้โกหกต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ อานาเนียทำไมซาตานจึงควบคุมใจของเจ้าให้โกหกต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำไมครับ
이겁니다. 이 단어를 여러분이 기억해야 돼요.
คำนี้แหละครับที่พวกคุณต้องจดจ
네 마음에 어떻게 사단이 가득하여 이랬거든요.
ำว่าอะไร ในใจของพวกคุณเนี่ยมีซาตานเต็มไปหมดเลย
세상 사람들은 알지도 못하는 단어예요.
นี่คือคำที่คนทางแม้คนทางโลกไม่มีทางรู้แน่นอนครับ
이걸 보고
เราเรียกว่า เนฟิ ลครับ
네필림이라고 합니다.
เนฟิล
여러분, 네필림이라는 단어를 알아야 돼요.
คำว่า เนฟิลเราต้องรู้จักก่อนนะครับ
이거 알면 역사가 설명돼주고 모든 게 다 보여요.
ถ้าเรารู้จักคำว่าเนฟิล เนี่ย ประวัติศาสตร์จะถูกอธิบายได้หมดแล้วก็เห็นทุกอย่าง
이 단어 모르는 사람들이 많아요.
ถูกอธิบายได้ทุกอย่างแต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้คำนี้ครับ
미국에는
ว่าในประเทศอเมริกา
사실은 3단체, 네필림 단체가 장악을 했어요.
ก็คือสามองค์กรหรือว่าองค์กรของเนฟิลเนี่ยยึดครองอเมริกาครับ
뭔 말인지 몰라요.
คำเป็นคำไหนไม่มีใคร รู้ครับ
우리 제자 한 명이 이야기하니까 미국의 유명한 교수가 어떻게 알았냐.
แต่มี สาวก หนึ่งคนเนี่ยไปพูดกับ อาจารย์มหาลัยที่นั่นเขาบอกทำไมถึงรู้
미국은 사실은 네필림 3단체가 경제 모든 거 장악하고 있잖아요.
อาจารย์มหาวิทยาลัยที่อเมริกาทำไมถึงรู้ครับ หมายความอะไรจริงๆที่อเมริกาด้วยความจริงแล้วเนฟิลหรือสามองค์กรเนี่ยยึดครองเศรษฐกิจทุกอย่างปกครองทุกอย่างหมดเลยแล้วคำว่าเนฟิลนั้นแปลว่าอะไรครับ
도대체 이 네필림이라면 무슨 말이냐?
มันไม่ใช่ภาษาเกาหลีนะครับเป็นภาษาฮิบรู
한국말이 아닙니다. 히브리어입니다. 히브리어
ภาษาฮิบรูนะครับ นาพาลคำว่านาพาลนะครับคำว่านาพาลคือภาษาฮิบรูมาจากรากศัพท์นี้ครับ
나팔이란 단어에서 온 겁니다. 예, 나팔 이 말은 하늘에서 위에서 떨어졌다
นาพาลเนี่ยแปลว่าอะไรครับ ผู้ที่ล่วง หล่นจากบนข้างบนนั่นเองล่วงหล่นจากฟ้านั่นเองครับ
이렇게 됩니다. 그 단어가 명사로 바뀌면서 네필림 이렇게 됩니다.
คำนี้ เปลี่ยน มาเป็นคำนามแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นคำว่าเนฟิลนั่นเองหรือเนฟิ
자, 여러분 귀를 기울여야 돼요.
ลิม เนฟิลเราต้องมาเงี่ยหูฟังในคำนี้นะครับว่าคนที่อยู่
미국에 사는 분들 귀를 기울여야 돼요.
ที่อเมริกาต้องตั้งใจฟังตรงนี้นะครับคนที่จะตั้งใจทำการภารกิจการประกาศต้องเงี่ยหูฟังให้ดีนะครับ
전도 선교하는 분들 귀를 기울여야 돼요. 이 네필림 이 말은 위 이제 떨어진 자 이 말이에요.
คำว่าเนฟิลคือผู้ที่ล่วงหล่นจากฟ้าล่วงหล่นจากข้างบนถ้าเป็นอย่างนั้น
자, 그러면 성경에
ในพระคัมภีร์
중요한 사건 세 개가 기록되어 있습니다.
มีเหตุการณ์3เหตุการณ์ที่สำคัญนั้นถูกจดบันทึกครับผม
그 첫 번째가 에덴 동산 사건입니다.
ข้อแรก คืออะไรครับคือเหตุการณ์ของสวนเอเดนครับ
이 사탄이 너 하나님 믿지 마.
ซาตานเนี่ย อย่าเชื่อพระเจ้า
그거 안 믿어도 돼.
ไม่ต้องเชื่อก็ได้
왜 하나님을 믿느냐?
ทำไมถึงต้องเชื่อพระเจ้าอ่ะ
네가 하나님처럼 되는 거야.
แล้วเจ้าจะเป็นเหมือนพระเจ้าพระเจ้า เลยบอกนั่นแหละบอก
아니 네가 성공하면 되지 왜 하나님을 믿어?
เจ้าสำเร็จเองได้ทำไมต้องเชื่อพระเจ้าล่ะ
이 말의 매력을 느낀 아담 하와가 넘어간 겁니다.
อา ดัมและเอ วาที่รู้สึกได้ถึงเสน่ห์ของคำพูดนี้ได้หลงกลมันครับพอนึกว่าแค่อย่าง
그런 줄 알았는데
นั้น
조금 있으니까 노아 홍수 사건이 생겼어요.
พอผ่านไปนิด หนึ่ง ผ่านไปอีกนิดหนึ่งเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมโนอาห์ ครับ
그때 나온 단어입니다.
คำนี้แหละที่ปรากฏขึ้นเนฟิล ในเวลานั้นมีคนเผ่าเนฟิล
네필림이 있었다. 그 당시에. 쉽게 말하면
พูดง่ายๆถ้าพูดเป็นภาษาเกาหลี
한국말로 풀면 사단이 사람에게 역사한 걸 말이에요.
ตั้งแต่ตอนนั้นแหละที่ซาตานทำการงานกับมนุษย์ครับตั้งแต่สมัยนั้นเลยเพราะว่ามันมีความสามารถที่ยิ่งใหญ่แล้วก็อะไรครับเอากำลังนั้น
능력이 대단하겠죠. 그러면서 힘을 내가지고 하나님 필요 없다. 우리끼리 힘을 합쳐 한 게 바벨탑 사건이었어요.
สร้างเหตุการณ์ที่ 3 ครับ ไม่ต้องมีพระเจ้าเรามารวมกำลังกันเถิดนั่นแหละคือเหตุการณ์หอคอยบาเบล
성경의 세 가지 사건.
นี่ คือเหตุการณ์3เหตุการณ์ที่สำคัญในพระคัมภีร์
이게 네필림 사건입니다.
นี่คือเหตุการณ์ของเนฟิล
자, 귀를 기울이세요.
ถ้าเป็นอย่างนั้นให้เราเงี่ยหูฟังดีๆนะครับ
미국의 3단체 미국 잡고 있잖아요. 미국도 압니다.
3องค์กรยึดครองอเมริกาอยู่นะครับ ประเทศอเมริกาก็รู้ครับ
하나님 믿지 마.
อย่าไปเชื่อพระเจ้าเลย
뉴 에이지 단체.
นี่คือองค์กร New Age ครับข้อที่ 1คนที่เป็นตัวแทนบิลเกต
대표적 인물 빌 게이츠
ครับ
중요 회원 아닙니까?
เป็นสมาชิกระดับสูงระดับสำคัญถูกไหมครับ
그리고
แล้วก็มีอีกองค์กรนึงครับในข้อที่ 2
또 한 단체가 있어요. 지금
ตอนเนี้ย
밤마다 모여서 아주
ทุก คืน เขา
고급스러운 접신운동해요.
รวมตัวกันแล้วก็ทำการเคลื่อนไหวการเข้าทรงแบบระดับสูงระดับพรีเมียม
프리메이슨.
คือฟรีเมซันครับ
미국 대통령 열 몇 명 가입돼 있어요.
มีสมาชิกเนี่ยเป็นประธานาธิบดีของอเมริกากว่าถึง 10 กว่าคน
현재. 그러니까 접신운동해요.
แล้วก็ทำการ
곳곳에 회관이 있어요.
สวมผีเข้าครับในทุกๆธรรมศาลาของพวกเขา
지금
พูดง่ายๆเขา
쉽게 말하면 명상학교도 세웠어.
สร้างโรงเรียนนั่งสมาธิขึ้นด้วยที่อเมริกาสร้างมหาวิทยาลัยของการนั่งสมาธิที่
명상대학도 있어요. BTS가 졸업했죠.
BTS
보통 사건 아닙니다.
ที่นั่น BTS จบที่นั่นนะครับมันไม่ใช่ เหตุการณ์ธรรมดา
죽은 마이클 잭슨
ยกตัวอย่างไมเคิลแจ็กสันเป็นสมาชิกขององค์กรนี้ครับ
회원입니다. 그리고 여러분 아시다시피
แล้วก็อย่างที่ทุกท่านทราบสตีฟ จ็อบ ส์
스티브 잡스 회원입니다.
เป็นสมาชิกองค์กรฟรีเมซันครับตายครับเขาเสียชีวิตแล้ว
사망했죠. 어마어마한 네필림 운동을.
เป็นการเคลื่อนไหวเนฟิลขนาดใหญ่ และข้อที่
그리고 한 단체는
3อีกองค์กรหนึ่งชาวยิวครับองค์กรยิว
유대인입니다. 바벨탑 세 단체가 조인했습니다.
หอคอยบาเบลเนี่ย3องค์กรเนี้ยร่วมด้วยกัน
미국의 중요한 돈은 유대인이 갖고 있습니다.
เพราะว่าอะไร เงินที่สำคัญ
그렇죠.
ของอเมริกาชาวยิวเป็นคนครอบครอง
월가 장악하고 있잖아요.
เขายึดครองทั้งหมดเลย
지금
Wall Street ทั้งหมด
이게 무시무시한 얘기예요.
มันเป็นเรื่องอันตรายอย่างมากนะครับเรื่องน่ากลัวอย่าง มาก
미국 부인 안 하면 뭐 미국 사람들 다 아시잖아요.
แต่ อเมริกาไม่ได้ปฏิเสธนะครับเพราะว่าคนอเมริกาเขาก็รู้กันหมด และข้อที่4แต่
문제는 이 사단이 교회 안으로 파고들었다 이거예요.
ซาตานตัว เนี้ย มัน เข้ามาสู่คริสตจักรนี่คือข้อที่
지금 교회도 옳은 교회 별로 없습니다.
4 ทำไมครับ
파고들어요.
เพราะฉะนั้นถึงไม่มีคริสตจักรไหนที่เป็นคริสตจักรที่ถูกต้องมัน เข้าแทรกซึม
교회 복음 안 전합니다. 복음도 모릅니다.
คริสตจักรไม่ยอมถ่ายทอดข่าวประเสริฐมีคริสตจักรมากมายที่ไม่รู้จักข่าว
뭐 이렇게 많이 부흥되면 야 어마어마하겠구나 뭐 이 정도지.
ประเสริฐที่แท้จริง แต่คริสตจักรมากมายเติบโตขึ้นใหญ่ขึ้น โอ้โห
뭘 해야 될지도 모르는 거야.
แต่ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรที่เป็นของแท้
이 네필림 운동은 지금 전 세계를 장악하고 있어요.
เพ ราะว่าการเคลื่อนไหว เนฟิลเนี่ยมันปกครองทั่วโลกยึดครองไปทั่วโลก เลย
그래서 사람들 좋게 만들어낸 게 하나 있는데 그게 명상운동인데 한국까지 파고들었어요.
ก็คือเนี่ยมันสร้างให้คนเป็นดูเป็นคนดีน่ะนั่นแหละนั่นคือการเคลื่อนไหวการนั่งสมาธิมันเข้าถึงประเทศเกาหลีใต้แล้วครับ
뭐 명상운동 3단체가 만드는 겁니다.
เพราะว่าการ เคลื่อนไหวการนั่งสมาธิคือสามองค์กร
그래서 학교들 공부 잘하는 법 하면서 파고들었잖아요, 지금.
เป็นคนสร้างขึ้นแล้วมันเข้าสู่โรงเรียนเป็นการเจริญภาวนาประมาณนี้ครับผม
지금
เพราะฉะนั้น
이 사탄이
ซาตานตัวเนี้ย
문제는 교회를 파고들어서 지금
ปัญหา มันเข้ามา สู่คริสตจักร
이 아나니아 삽비라를 무너뜨릴 뻔.
แล้วก็ทำลายอนาเนียกับซัฟฟิลาครับทำลายคนแบบนี้ครับ
이걸 알은 겁니다. 초대교회.
แล้วคริสตจักรยุคแรกเนี่ยรู้แล้วเปโตรเนี่ยเป็นคนเผยเรื่องนี้ให้ทุกคนรู้
그걸 베드로가 밝힌 겁니 다. 어째 네 속에 사단이 가득 이런 일을 벌였 냐?
ว่าอานาเนียทำไมซาตานถึงควบคุมใจของเจ้าให้โกหกต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ตอนนั้นแหละที่เราสมาชิกนั้นรู้ครับ
그때 교인들이 딱 알았다. 이 사람들이 세 계 복음화를 한 겁니 다.
และคนเรานี่แหละที่ทำภารกิจโลกครับอาเมน
그렇다면
ถ้าเป็นอย่างนั้น
오늘 여 러분들이
วันนี้ที่ทุกท่านต้องรู้3ข้อที่ทุกท่านต้องรู้ข้อ1ครับ
알아 야 되는 세 가지. 첫째 입니다. 우상 숭배자도 모르는
เราต้องรู้จักการเคลื่อนไหวเนฟิลที่แม้กระทั่งคนนับถือรูปเคารพไม่รู้ครับ
네 피림 운동 알아야 됩니다. 이게 무슨 말이냐?
นั่นนี่คือหมายความว่าอะไร
아직도 일본은 이해 못하고 있습니다.
ประเทศญี่ปุ่นยังไม่เข้าใจครับ
일본에 있는 사명자들 일본에 얘기해 줘야 됩니 다.
เราคนที่มีหน้าที่อยู่ที่ญี่ปุ่นเราต้องไปพูดกับญี่ปุ่นนะครับ
강대국이 생기면
ประเทศมหาอำนาจเกิดขึ้นเมื่อไหร่
언제든 지 우상신전을 만들어 요.
พวกเขาจะสร้าง
그렇죠?
วิหารของเทพรูปเคารพนั่นเองเทพจอมปลอมที่นั่น
언제든 지. 거기 다가 절하라는 겁니다.
แล้วก็ให้ไปกราบไหว้เหล่ารูปเคารพนั้น
그게 우 상숭배입니다.
นั่นคือการนมัสการรูปเคารพนั่นคือการงานของมารซาตาน
그 게 이 사 단의 역 사거 든요. 왜 능력 나타나느 냐?
ทำไมความสามารถฤทธานุภาพถึงปรากฏเพราะว่ามันคือการงานของเนฟิลิมเนฟิลถูกไหมครับ
네피림 역사 였나. 그렇죠? 애굽도 그랬습니 다.
อียิปต์เองก็เช่นกัน
로마 그랬습니 다.
โรมก็เช่นกัน
일본이 그랬습니다.
ญี่ปุ่นก็เช่นกัน
일본 하지 말라는 거야.
ไม่ได้บอกว่าห้ามญี่ปุ่นทำแต่
성경 에만 우상 숭배하지 말 라고 돼 있어요.
มีแค่ในพระคัมภีร์เท่านั้นที่บอกว่าห้ามนมัสการรูปเคารพมันคือการเคลื่อนไหวเนฟิล
그런 네 필림 운동이 일어나니까. 성경은 하나님 말씀이잖아요.
พระวจนะของพระเจ้าคือพระคัมภีร์ถูกไหมครับในนั้นบอกว่าอย่าห้าม
하지 말아야 돼요. 그래서 기 독교 단체가 그때 일본 신사 거부한 것 이 정치 싸움보 다는
แต่ ตอนนั้นแหละที่องค์กรเนี่ย
신 앙에 대한 얘기입니다.
องค์กรคริสตจักรที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาปฏิเสธตอนที่ต้องต่อสู้กับการเมือง
우리는 할 수 없 다. 예, 지금 도 이 사람들 은요,
เราไม่สามารถทำได้ ตอนเนี้ยคนเราเนี่ย
절하러 가 고 있습 니다.
ยังไป นมัสการรูปเคารพอยู่เลยคนที่เป็นคริสเตียนบางคน
미 안합 니 다. 일본의 아시아 에서 정신병이 제일 많습니 다.
ขอโทษนะครับ ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นในทวีปเอเชียปัญหาทางจิตเยอะที่สุดเลยครับทุกท่านทราบถูกไหมครับ
알고 계시 겠죠? 3단체가 장악하고 있는 미국, 세계에서 정신병이 제일 많습니다.
เมกาที่3องค์กรนั้นยึดครองคนที่ผู้ป่วยทางจิตสูงที่สุดเลยในโลก
정치인 들이 부끄러워 말 못하고 있습니다.
แต่คนที่เป็นนักการเมืองเขาอายไม่กล้าพูดครับเลี่ยรายเต็มถนนนอนเกลื่อนกลาดเต็มถนนแล้วก็เหตุการณ์ฆ่าด้วยปืนไม่กี่ปีเนี่ยเกิดขึ้นกว่า600เหตุการณ์เขาสติ
이제 길바닥에 엄청 나와요. 총 쏴 죽이 는 거 몇 년 만에 600몇%. 말할 필요 정신 돌 았어. 그래 서
เพี้ยนก็เลยยิงกันกราดครับ
가르 쳐 주지도 않았는데
ก็คือไม่มีใครสอน
독재 자만 생 기면 우상신전 만들어 서 절시킨 다니까요.
แต่ พอเป็นคนที่ยึดครองอำนาจคนที่เป็นมหาอำนาจเนี่ยยึดครองเขาสร้างวิหารรูปเคารพแล้วก็ทำการให้นมัสการรูปเคารพแปลกถูกไหมครับ
희한 하죠? 주기 철 목 사님이 그거 할 수 없다고 한 겁니다.
แต่ศิษยาภิบาลจูคีชอลเนี่ยบอกว่าไม่สามารถทำได้นั่นเอง
안 돼요. 모든 목사 다 해도 나는 안 돼요.
ก็คือศิษยาภิบาลท่านอื่นในเกาหลีบอกทำหมดเลยแต่เราไม่ทำคนนั้นไม่ทำก็เลยถูกฆ่าตายครับ
그럼 감 옥 잡혀 죽었 잖아 요. 에베소 6장 10여 절에
ในเอเฟซัสบทที่6 ข้อที่12
사 단은 눈에 안 보이는 이 사단은
ซาตานเนี่ย
정사와
ที่มองไม่เห็นด้วยตาเนี่ย
정치를 잡 는단 말, 정사와
มันยึดครองใครครับมันยึดครองผู้ที่มีอำนาจในยุคนี้
권 세자와
แล้วก็คนที่มีกำลัง
범죄자들과
แล้วก็พวกอาชญากร
하늘에 있는 악한 영들을
แล้วก็พวกวิญญาณชั่วในสวรรคสถานถูกไหมครับเนี่ย
이렇게 돼 있어요. 그러니 지금 기도해야 됩니다.
มันยึดครองคนเหล่านี้เรา ต้องอธิษฐานนะครับในเอเฟซัสบท
이상한 사람 정사,
ที่6 ข้อที่
권세자 속에 사단이 들어가면
12คนที่มีอำนาจสูงคนที่มีอำนาจ
무슨 짓을 할지 몰라. 그렇죠?
คนที่อยู่ในตำแหน่งสูงถ้าซาตานเข้าไปอยู่ในตัวพวก เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไร
일반 사람들은 막 상황이 이래 이래 돼서 전쟁이 났다 이렇게 하는데
คนทั่วไปคิดว่า เหตุการณ์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ก็เลย
그렇다고 해서 그런 납니까?
เกิดสงคราม
성경은 간단하게 말해요. 그죠?
ไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าในพระคัมภีร์บอกไว้อย่างชัดเจนเรียบง่ายมาก
예, 자살하는 사람이 형편이 어렵다고 자살합니까?
คนที่ฆ่าตัวตายเขามีสภาพแวดล้อมยากจนเลยฆ่าตัวตายหรือเปล่าไม่ใช่ครับ
아니거든요. 성경은 사단에게 잡혀야 된다고 돼 있어요.
แต่ในพระคัมภีร์บอกไว้อย่างชัดเจนว่าเขาถูกซาตานจับเลยฆ่าตัวตาย
아니, 살인을 의도적으로 하는 사람이 화가 나서 합니까?
คนที่ตั้งใจจะฆ่าคนเนี่ย
이 영적으로 뭔가 잡혀야 하는 거예요.
ตั้งใจจะฆ่าคนอื่นเพราะว่าโกรธหรือเปล่าครับไม่ครับเขาถูกอะไรบางอย่างสิงนั่นเอง
이걸 지금 초대교회 아는 겁니다.
แต่คริสตจักรยุคแรกเนี่ยรู้ตรงนี้ แต่คนที่นมัสการรูปเคารพเขาไม่มีทางรู้ตรงนี้ครับ
우상숭배하는 사람들은 몰라. 그래서 증거로
เพราะฉะนั้นหลักฐานนั้น
세계를 사로잡던 에집트
อียิปต์ที่เคยปกครองโลกไปเนี่ยมันถูกทำลายลงถูกไหมครับล่มลง
무너졌잖아요. 바벨론
บาบิโลน ที่นี่คือตอนไหนครับ
지금 어딥니까? 이라크 아닙니까?
คืออิรักถูกไหมครับ
무너졌잖아요.
ถูกทำลายลงถูกไหมครับ
바사
ไซปรัส
어딥니까?
ปาชาเนี่ยคือที่ไหนครับก็คืออิหร่านถูกไหมครับไซปรัส
이란 아닙니까? 다 무너졌잖아요.
ก็ถูกทำลายลง
하나님께서 약속한 이 말씀은
คำ พูดที่พระเจ้าสัญญาไว้เนี่ยมันเป็นพระวจนะของชีวิตแต่คนส่วนใหญ่กลับไม่เชื่อครับ
생명의 말씀이 사람들이 안 믿거든요. 우리나라에도 이승만 대통령 이전만 해도요,
ประเทศเกาหลีใต้เองก็เช่นกันก่อนที่ประธานาธิบดีอีซึงมันจะเข้ามาเมื่อก่อนเป็นประเทศแห่งรูปเคารพครับผม
완전 우상국가였어요. 나무에 절하고 돌에 절하고 했어요.
ไหว้ต้นไม้ไปไหว้ก้อนหินหมดเลยนี่คือประเทศเกาหลีใต้
그게 우리나라입니다. 얼마나 뒤떨어졌냐.
ล้าหลังขนาดไหน
유럽이 지하철 다닐 때 우리는 짚신 신고 다녔어요.
ตอนนั้นที่ยุโรปมีรถไฟใต้ดินแล้วแต่ประเทศเกาหลีใต้ยังใส่รองเท้าฟางอยู่เลย
일본이 총 만들 때
ญี่ปุ่นสร้างปืน แล้ว ประดิษฐ์ปืน
우리는 가마 타고 다니다가 당했단 말이에요.
แล้วเรายังขี่เกวียนอยู่เลย นี่คือเกาหลีใต้
다행스럽게 우리나라에 복음이 들어온 겁니다.
แต่ด้วยความโชค ดี ข่าวประเสริฐนั้นเข้ามาที่ประเทศเกาหลีใต้ครับ
미안하지만 그 사람들이 교회를 세우고 학교를 세우고
ต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ คนเหล่านั้นแหละที่ก่อตั้งคริสตจักรและก่อตั้งโรงเรียนครับ
아셔야 됩니다.
เราต้องทราบครับเราต้องรู้
두 번째입니다.
ข้อที่2ครับ
종교인이 알지 못하는 이 네피림 운동이에요.
การเคลื่อนไหวเนฟิลคือการที่คนที่ในคนในศาสนานั้นไม่รู้ครับคนในศาสนาเขาไม่รู้ครับทุกศาสนาเขาไม่รู้
종교인이 몰라요. 각 종교가 뭣도 모르고 이 우상숭배하고 막 이렇게 하잖아요.
และเขาก็นมัสการรูปเคารพของพวกเขา
심지어 유대인이 알지 못했어요.
แม้กระทั่งชาวยิวยังไม่รู้เลย
자, 당연히 세상 사람들 알지 못하지만 종교인들이 이게 뭔가 모르고 있는 겁니다.
แน่นอนว่าคนทางโลกนั้นไม่รู้ แต่คนในศาสนานั้นเขาไม่รู้ว่าอะไรคือจริงไม่จริงเขาไม่รู้อย่างจริงๆครับ
자, 제가요,
ยก ตัวอย่างนะครับ
이거 지금 수건입니다.
อันนี้คือผ้าเช็ด หน้าของอาจารย์เลียวนะครับ
닦고 뭐 코 닦고 하는 거예요, 이게.
ก็คืออาจารย์ก็จะเช็ดจมูกเช็ด น้ำมูกเช็ดเนี่ยนะครับ
이거를 제가
แต่ถ้า
여러분을 미혹 아닌 미혹을 하려면
ผม จะหลอกล่อพวกคุณเนี่ย
이걸 벽에 붙이는 이렇게.
จะหลอกล่อพวกคุณผมก็จะเอาอันนี้ไปติดผนังครับ
여기에 당신들이 가서
แล้วก็ผมก็จะบอกว่าถ้าพวกคุณไปกราบ
계속 절하고 돈 내고 절하고 하면은
ไหว้ผ้าผืนนี้
소원이 풀려.
แล้วก็ถวายเงินให้กับผ้าผืนนี้คุณขอสิ่งใดก็จะได้เป็นไปตามที่คุณขอ
사실이겠어요?
จริงไหมครับหรือไม่จริงครับ
아니겠어요? 말도 아닌 소리인데
มันเป็นคำพูดที่มันเป็นเรื่องฟังไม่ได้ด้วยซ้ำแต่ถ้าเราไปที่วัดนะครับ
어느 절에 가면요, 그 단지에다가 내 소원을 적어서 돈하고 같이 반드시 그냥 넣으면 안 되고 돈하고 같이
เขาก็จะเอาไหเนี่ย วางไหไว้แล้วก็บอกว่าให้เขียนคำอธิษฐาน
집어넣으면 소원이 이루어져.
แล้วก็ให้ห้ามใส่คำอธิษฐานไปอย่างเดียวนะครับต้องใส่คำอธิษฐานพร้อมกับเงินคำอธิษฐานของคุณถึงจะสำเร็จ
거짓말이겠어요?
โกหกหรือว่าเรื่องจริงครับ
사실이겠어요? 이게 문제입니다.
เนี่ยแหละคือปัญหาถูกไหม
그렇죠?
ครับ
어떤 사람은 거짓말,
บางคนบอกว่าโกหก
어떤 사람은 진짜,
บางคนบอกว่าจริง
어떤 사람은 아무 말도 안 해.
บางคนไม่พูดอะไรเลย
근데요, 이 사람들이 가서
แต่คนเราเนี่ยแหละที่ไปที่วัดแล้วก็เนี่ยไปหย่อนลงในไหเนี่ยไปทำแบบที่พวกเขาพูดเนี่ยมันก็มีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขาเราเรียก
팍 절을 하니까 뭐가 생기는 거예요. 그걸 보고 사탄의 역사라는 겁니다.
ว่า การงานของมารซาตานครับถูกไหมครับ
생깁니다.
เลยไปครับ
그러니까 가는 거예요.
พอมันเกิดขึ้นเลยไปอีก
그러니까 네피림에게 잡히는 거예요.
แล้วก็ถูกใครจับครับเนฟิลเนี่ยยึดจับวิญญาณไว้
눈을 뜨고 하면 전 세계로 하면 우리나라 한번 보세요.
เพราะฉะนั้น ให้เราลืมตาแล้วมองดูโลกสิครับลืมตา
무속인 30만 명입니다. 우리나라.
มี
그렇죠?
คนเนี่ยประเทศเกาหลีใต้เป็นร่างทรงกว่า 300,000 คน
세상에 종교 등록하겠다고 들썩거리고 있어요.
แล้วตอนนี้ทั่วโลกกำลังจะลงทะเบียนคนเหล่านี้ให้เป็น ศาสนา
귀신 들리니까 쉽게 말하면 네피림 되니까
เป็นคน ผีเข้าถูกไหมครับพูดง่ายๆก็คือเป็นเนฟิลเนี่ยแน่นอนว่าพวกเขามีกำลังพูดครับเขาพูด
우선 힘이 있잖아요. 얘기합니다. 뭐 국회의원들 많이 간다는 거 내가 되겠나 안 되겠냐.
มีเหล่า พวกสสเหล่ารัฐมนตรีไปหาเยอะครับได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ว่า
어느 정도 귀신의 능력을 알아맞추는데 결국은 사단은 속이는 자가 무너지잖아요.
สุดท้ายด้วยกำลังของผีพวกเขาทำนายทายทักถูกครับแต่ซาตานคือผู้ที่ทำการล่อลวงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายก็จะล่มสลายครับในข้อที่3
세 번째입니다. 교회도 알지 못하는
และ
이 네피림 운동.
การเคลื่อนไหวเนฟิลิมเนฟิลที่แม้แต่คริสตจักรก็ไม่รู้
교회도 몰라요. 왜 전도해야 되는지도 몰라.
ในคริสตจักรก็ ไม่รู้ครับไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องทำการประกาศ
왜 기도해야 되는지도 모릅니다.
ไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องทำการอธิษฐาน
뭐 때문에 생명으로 선교합니까? 그것도 몰라요.
ไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องเดิมพันทางชีวิตเพื่อการทำภารกิจนี่คือไม่รู้ครับทั่วโลกไม่มีใครรู้
지금 전 세계 보통 문제 아닙니다.
ปัญหานี้
5천 종족 가보지도 못하고 가면 아주 신발도 없고 이상한 주문 외우고 살고 있어요.
ไม่เคยไปเยี่ยม ห้าปันชนชาติเลยพวกเขาไม่มีแม้กระทั่งรองเท้าแล้วเขาท่องคำสาป อะไรก็ไม่รู้ท่องไล่มนอะไรนะครับไม่รู้นะครับนั่นเพราะฉะนั้นเป็นไง
결국 뭡니까? 네필림 운동. 그러고 있다니까요.
ครับ
그들에게 복음을 전해줘야 되는 거예요.
พวกเขาถึงอยู่ในการเคลื่อนไหวเนฟิลเราต้องไปถ่ายทอดข่าว ประเสริฐให้กับพวกเขาพระเยซูบอกไว้อย่างนี้ครับ
예수님 이렇게 말씀하셨어요. 제자들 만나자마자
ตั้งแต่เจอกับเหล่าสาวกพระองค์บอกว่าอะไรครับ
원하는 자들을 불렀다 그랬어요.
พระองค์เนี่ยเรียกคนที่พระองค์พอพระทัยมา
나와 함께 있기 위해 불렀다 그랬어요.
เพื่อ ให้พวกเขามาอยู่กับพระองค์
예수님 첫 말씀이에요. 나가서 전도하기 위해서 너희를 불렀다.
เพื่ออะไรครับเพื่อจะทรงใช้พวกเขาออกไปประกาศ
그리고 도저히 말도 안 되는 소리를 했어요.
แล้วก็ อะไรครับ แล้วก็พระองค์พูดเรื่องที่ไม่สามารถเข้าใจได้ครับ
귀신 내주는 권세 주기 위해 불렀다 그랬어요.
และทรงให้มีสิทธิอำนาจขับผีออกได้
나 이 말 못 알아들었어요.
คำนี้ตอนแรกผมไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรครับ
이야, 미국 가보니까요, 3단체 회당 만들어 놓고 전부 접신 운동이에요.
แต่พอไปอเมริการู้เลยครับเหล่าสามองค์กรสร้างธรรมศาลาแล้วก็ทำการประทับผีเข้าร่างครับ
미국 교회만 몰라.
มีแค่คริสตจักรอเมริกาที่ไม่รู้ครับ
아주 수준 높게 해요.
ทำแบบแนบเนียนแบบระดับสูงมากๆเพราะฉะนั้น
그래서 예수님께서 마지막에 하신 말씀이 뭡니까?
สิ่งที่พระเยซูตรัสเป็นคำสุดท้ายคืออะไรครับ
너희는 만민에게 가라.
พวกท่าน จงออกไปทั่วโลก
내 이름으로 기도해라.
ไปประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคน
병든 자 손 얹어 나으리라. 내 이름 귀신 쫓아내라.
แล้วก็ บอกไว้ว่าไปขับไล่
이게 뭔 말인지를 몰랐다니까요.
คนที่ผีเข้าด้วยนามของเราถูกไหมครับ
아하, 보통 문제가 아니죠.
แล้วก็ไปวางมือบนคนเจ็บป่วย นี่คือไม่ใช่
그리고 예수님 말씀에
คำธรรมดาถูกไหมครับแล้วก็พระเยซูบอกไว้ครับ
내가 너희에게 뱀과 전갈을 밟으며 원수의 권능을 제어할 권세를 주노라.
เราจะให้พวกเจ้ามีสิทธิอำนาจเหยียบงูร้ายและแมงป่องและไม่มีใครจะทำร้ายพวกเจ้า ได้
오늘 기도 좀 하셔야 됩니다.
ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราถึงต้องอธิษฐานครับ
이 언약 붙잡고 이번 주간에요.
เราต้องยึดจับนะครับพันธสัญญานี้ในตลอดทั้งสัปดาห์นี้
왜냐? 첫째로 네피림 후유증 막아야 돼요.
ทำไมครับ เราต้องยับยั้งหายนะผลกระทบที่เกิดขึ้นหลังจากเนฟิลิมเนฟิลผลกระทบเนี่ย
후유증이 심각합니다. 목사님 굿하면은 됩니까? 됩니다.
มัน รุนแรงนะครับ
나중에 더 큰 문제와.
ถามที่พิมานเราทำการแก้บนได้ไหมได้บนได้บนบานศาลกล่าวได้ไหมทำได้แต่
저 어디 가서 내가 말이죠. 막 도를 닦고 뭐
ภายหลังจะเกิด ปัญหาใหญ่กว่าเดิมเข้ามา
접신 운동하면 됩니까? 됩니다. 그 뒤에 더 큰 문제와.
เราไปนั่ง บำเพ็ญตบะแต่ว่านั่นคือการประทับทรงครับเราจะทำได้ไหมภายหลังจะเกิดปัญหาใหญ่กว่าเดิมเข้ามาถ้าเราใช้ชีวิตในความเชื่อไม่ถูกต้องปัญหาใหญ่กว่าเดิมจะเข้ามาถูกไหมครับ
신앙생활 잘못하면요. 더 큰 문제와. 그렇죠. 구원받고 하나님 자녀면 되지 이상한 거 하면요.
เรารับความรอด กลาย เป็นลูกของพระเจ้าแล้วแต่เรายิ่งทำสิ่งที่ผิดแปลกปัญหาใหญ่กว่าเดิมจะเข้ามาครับ
더 큰 문제와.
แต่
많은 사람들이 소 영적 세계를 전혀 모르니까
คนส่วนใหญ่ไม่รู้จักโลกฝ่ายวิญญาณถูกไหมครับ
먹는 거 말지.
รู้แต่การกินปัญหาเนื้อหนังการกินสิ่งมองเห็นสิ่งที่แต่บริโภคได้
이 싸움을 여러분 해야 되는 겁니다.
เพราะฉะนั้นเราถึงต้องทำการต่อสู้เรื่อง
그래서 전도 선교란 말은
นี้ เราเลยใช้คำว่าประกาศและการทำภารกิจครับ
더 중요한 건 뭡니까?
และสิ่งที่สำคัญกว่านั้น เราต้องรู้ว่าในพระคัมภีร์เนี่ยสิ่ง
여러분이 정말로 성경에 원하는 게 뭐냐?
ที่ต้องการจริงๆคืออะไรสิ่
이걸 해야 되는 거예요.
งที่ในพระคัมภีร์ต้องการจริงๆคืออะไรเราต้องทำสิ่งนี้ถูกไหมครับ
예수님께서
พระเยซู
화를 내신 적이 있습니다.
โกรธเลยทรงโกรธเลยครับพระพิโรธ
아니 그 선한 목자 그리스도께서 막
ตอนไหนครับ พระคริสต์ที่เป็น
폭언을 하고 화를 낸 적이 있다니까요.
ผู้เลี้ยงที่ใจดีเนี่ยเขาโกรธและพระองค์โกรธเลยครับเราต้องรู้นะครับ
아시죠? 어딘지.
รู้ใช่ไหมครับตอนไหน
지금
ตอนนี้
무너지고 없는 예루살렘 성전입니다.
วิหารเยรูซาเล็มที่ล่มสลายลงแล้วครับ
거기 와서 예수님 화를 내면서 이 성전은 없어질 거라고 그랬어요.
ที่นั่นพระเยซูมาแล้วก็โกรธบอ กว่า วิหารนี้เราจะทำลายลงถูกไหมครับจะหายไปแล้วก็หายไปแล้วครับ
없어졌습니다. 막강한 중세교회가 찾으려 했지만 못 찾았습니다.
แล้วคริสตจักรยุคกลางพยายามจะรื้อฟื้นมันขึ้นมาก็ไม่สามารถค้นหาได้
지금도 못 찾고 있습니다.
ตอนนี้ก็ไม่สามารถค้นพบได้ครับว่าอยู่ที่ไหน
거기 예수님 화를 낸 게 세 가지가 있어요.
แล้วในนั้นที่พระเยซูทรงโกรธมี3ข้อครับ 1คืออะไรครับ
첫째, 아이들의 뜰 너희들이 장사하고 있구나.
ลานของเด็ กๆในลานของเด็กๆพวกคุณกำลังทำการค้าขายอยู่
전 세계 다민족의 뜰에 장사하고 있구나.
ลานของคนต่างชาติพวกคุณทำการค้าขายอยู่ที่นั่น
치유하는 기도의 뜰에 장사하고 있구나.
ลานของแห่งการอธิษฐานคุณไป
그 판을 예수님 뒤엎었다.
ค้าขายอยู่ที่นั่นนั่นแหละพระเยซูเลยพลิกกระดานเลยครับ
그거 준비해야 돼요.
เราต้องเตรียมสิ่งนี้ครับ
그렇죠. 그리고 이 후유증 병 막아야 됩니다.
ถูกไหมครับ เราต้องยับยั้งผลกระทบต้องยับยั้งโรคภัยที่จะเข้ามา
심각합니다. 그래서 선교 어렵지 않습니다.
ถ้าเป็นอย่างนั้นการทำภารกิจจะไม่ยาก
지금 미국, 유럽 이런 데 뭐
ครับตอนนี้ยุโรปอเมริกา ที่อื่นมากมายเนี่ย
수없이 많은 정신병자가 막 쏟아지는 거예요, 지금.
คนป่วยที่เป็นโรคจิตเยอะมากๆมันล้นทะลักออกมา
대책 없을 겁니 다.
พวกเขาไม่มีแผนรับมือด้วยซ้ำ
과학 으로 대책 없고 학 문 정치로 대책이 없어.
ไม่สามารถรับมือได้ด้วยวิทยาศาสตร์ด้วยการรู้ด้วยความรู้ด้วยการเมืองไม่สามารถรับมือพวกเขาได้เศรษฐกิจไม่สามารถรับมือพวกเขาได้
경제로 대책이 없 다 이 말이요. 어마 어마합 다. 아시아에서는 일본 제일 많 습니다.
ใหญ่มากๆครับ และที่เอเชียญี่ปุ่นเยอะที่สุดครับ
정신질환
คนที่เป็นโรคทางจิต
거부 못 해요. 사 실이니까.
ไม่สามารถยับยั้งได้ครับ
너무 많아.
มันเยอะเกินมันเยอะมากๆมันเยอะขนาดไหนรู้ไหมครับ
어느 정도 많으냐 물었더니 조금 부끄러워. 남의 나라 얘기해서 미안한데 자기들이 얘기했어요.
ต้องพูดเรื่องประเทศอื่นบ่อยๆนะครับ
한 집 에 한 명 이 상.
แต่ว่าขอโทษนะครับ แต่ว่าหนึ่งครัวเรือนเนี่ยมีหนึ่งคน
일 본인이 얘기했어요.
ที่เป็นโรคจิตเลย เป็นขนาดนั้นเลย
그랬 더니 그 사람이 맞다면서 어떤 집엔 두 사 람
บางคนก็บอกว่าถูก บางคนบอกว่าบางบ้านเนี่ยมีสองคนเลยด้วย
그렇게 해요. 그래서 지금은 요,
มีคนโรคจิตสองคนตอนเนี้ย
미국에 는 총을 갑자기 없앨 수가 없 잖아요.
ที่อเมริกาเนี่ยไม่สามารถทำลายกฎหมายปืนได้ถูกไหมครับ
총 들고 정신 돌아 사람 들이요.
แล้วก็คนที่
막 기분 나빠서 쏘는 이유 없어. 그냥 쏘는 거예요.
โรคจิตเนี่ยเสียสติเนี่ยถือปืนแล้วถ้าลมเสียก็ยิงเลยครับ ยิงคน เนี่ยคือเหตุการณ์ปืนครับ
근래 몇 년 동안에 막 600, 700번 생겼대요.
ที่อเมริกา ในปีหลายปีเนี่ยมี
미국 전역에서 막 터지는 거예요.
ในปีเร็วๆเนี่ยมีถึง600ถึง700เหตุการณ์เลยครับ ที่เกิดขึ้น มันเกิดขึ้นทั่วอเมริกาเลยครับ
여러 분 길 가다 가
เพราะฉะนั้น
차끼리 시비 붙으면요, 무조건 아이고 미안 합 니다 가서 시비하도 정신 돌아서 쏜다니까 들어와 서요.
เอาเวลาเราขับรถเนี่ย ถ้าเราไปหาเรื่องเวลารถขับรถกันบนท้องถนนครับ ให้เราขอโทษก่อนเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเขาเสียสติเขายิงเลยนะครับ
오늘 여러분은 기도로 마 지막 영적 도전을 해야 되겠습니다.
อาเมน เพราะฉะนั้นเราต้องท้าทายฝ่ายวิญญาณด้วยการอธิษฐานนะครับเป็นอย่างแรกอย่างสุดท้าย
나 에 게 있는 문제 는 뭐 냐?
ว่าในตัวเรามีปัญหาอะไร
이 길 수 있는 열쇠를 주었 어요.
ขอพระองค์ทรงมอบกุญแจนั้นให้
내가 네 게 천국 열 쇠를 주 라.
นั่นคืออะไรครับ พระองค์มอบกุญแจแห่งแผ่นดินสวรรค์ให้กับเราแล้วครับ
왜 다민족 시대 다 빨리 열어서 그 들을 살려 내야 돼요.
อย่างอื่นนั้นไม่จำเป็นเลยครับ เราต้องไปกอบกู้คนต่างชาติมากมายถูกไหมครับ
뭐 요즘 이제 이 정치인들이 우리 교회 많이 찾아오시니까
คนที่เป็นนักการเมืองตอนนี้กำลังมาที่คริสตจักรของผมเยอะถูกไหมครับ
기도도 해드리지만 부탁은 뭐냐?
เราก็จะอธิษฐานเผื่อแต่สิ่งที่ผมอยากจะขอร้องคืออะไรครับ
일본은 우리보다 한 20 년을 앞서 다민족 시대 열었어요.
ญี่ปุ่นนั้นเปิดยุคสมัยของคนต่างชาติล่วงหน้าไปก่อนเรา20กว่าปีแล้วครับ
예, 그럴 수밖에 없는 게 그 이전에
ที่เป็นอย่างนั้นอ่ะ เมื่อก่อนหน้านั้นอ่ะ
우리나라 사람이 일본 가 살라고 하지 일본 사람 우리나라 살려고 하지는 않았죠.
คนประเทศเรา เนี่ยจะไปอยู่ ที่ ญี่ปุ่น คนประเทศเราอยากไปอยู่ที่ญี่ปุ่น แต่คนญี่ปุ่นไม่ได้อยากมาอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้ครับ
그게 우리보다 선진국이죠. 그리고 다민족 정책이 우리보다 몇십 년 앞서요.
มันหมายความว่า อะไร ญี่ปุ่นนั้นเป็นประเทศที่พัฒนาไปกว่าเกาหลีครับ เพราะฉะนั้นแผนการรับรองรับคนต่างชาติเนี่ยถึงล่วงหน้าไปกว่าเกาหลีใต้10 กว่าปี
우리나라는 올해 이제 조금 다민족 대한 얘기 나오더라고요.
ในปีเนี้ยเพิ่งเริ่มเปิดยุคสมัยของคนต่างชาติเข้ามา
전부 막아놨거든요.
ตอนนี้เขายับยั้งหมดเลยประเทศเกาหลีใต้
어차피 세계화로 가야 됩니다.
แน่นอนแต่ยังไงเราต้องเข้าไปสู่สากลโลกครับ
그래서 우리가 여기서 지금 많은 다민족들이 와서 이들이 진짜 복음받고 치유받고 기도하고 이렇게 힘 얻어야 됩니다.
เพราะ ฉะนั้น ต้องให้คนต่าง ชาติมากมายเนี่ยเข้ามาแล้วก็ได้รับการเยียวยาด้วยข่าวประเสริฐจริงๆ แล้วก็ให้พวกเขาได้รับการเยียวยาและอธิษฐานและให้เขา
오늘 여러분은 간단히
มีกำลัง เพราะฉะนั้นวันนี้ พวกคุณเรียบง่ายมากเลยครับ
예수 그리스도 이름으로 이 네피림의 흑암을 꺾는
ในนามของ พระเยซูคริสต์
기도가 있게 되기를 주 예수 이름으로 축원합니다.
ให้เราเนี่ย อธิษฐานที่จะโค่นพลังอำนาจของเนฟิลได้ขอให้อวยพรในนามของพระเยซูคริสต์ครับ
어떤 면에 단 한 번으로도 됩니다.
ในด้านใดด้านหนึ่งแค่ครั้งเดียวก็พอครับ
기도하겠습니다.
อธิษฐานด้วยกันนะครับ
오늘 말씀을 붙잡는 날이 되게 하옵소서.
ขอให้วันนี้เป็นวันที่เราสามารถยึดพระวจนะของพระองค์
영적 싸움에 승리하는 날이 되게 하옵소서.
ขอให้เราเป็นวันที่เรามีชัยชนะด้าน
이미 그리스도 이름으로 승리하는 흑암 권세 꺾는 역사 일어나게 하옵소서.
สงครามฝ่าย วิญญาณ ขอ ให้เกิดการงานด้วยนามของพระคริสต์ที่จะเอาชนะพลังอำนาจความมืดและทลายพลังอำนาจของความมืด
주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다.
ขอให้เกิดการงานนั้นเกิดขึ้นข้าพระองค์อธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์อาเมน
아멘.